พี่เฮงผมกลับก่อนนะพี่สวัสดีครับ
เอ้า กลับบ้านแต่วันเลยนี่ ไงอารมณ์ดีแล้วดิ
แน่นอนพี่ผมแนะนำหุ้นส่วนผมแล้วนะให้เขาติดตั้ง ยู พี เอส Smart Connect แบบที่พี่เฮงแนะนำผมไง ต่อไปเนี่ยผมก็สบายตัวแล้วตรวจงานที่ทุกที่ไร้กังวลเลยขอบคุณพี่มากนะครับ ผมไปแล้ว
โอ้ยเครียด
เครียดอะไรครับพี่บิ๊ก คนไอทีแบบพี่นี่ มีเรื่องเครียดกับเขาด้วยเหรอครับ
โอ้ คนไอทีก็คนนะครับคุณเฮงพี่ก็คนเหมือนกันเครียดได้ดิ
อ๋อเป็นคน ผมก็นึกว่าเป็น
หยุด พี่กำลังเครียดจะบ้าอยู่แล้วเนี่ยแกยังมากวนมาแกล้งพี่อีก
โอ๊ย เครียดเหรอครับพี่ ผมแนะนำถ้าพี่เครียดนะ กาแฟสักแก้วไหมครับ
อืม กาแฟ พี่จัดไปเนี่ยจนตาพี่นี่ค้างหมดแล้ว
โอ้น่าจะค้างถึงพรุ่งนี้เช้า
โอ้ย
เอาแล้วพี่เครียดอะไรอ่ะมาผมช่วยมา
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เฮงพี่เนี่ย กำลัง implement ระบบ network และระบบ ไอ ที ของโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยก็มีหลายสาขาอยู่แต่ละจังหวัด ปัญหามันอยู่ตรงนี้บริษัทพี่เนี่ยหาพนักงาน ไอ ที ไปดูที่สาขาต่างๆในต่างจังหวัดไม่ทัน และช่วงนี้โควิด สิบเก้า แกก็รู้ กฎเข้าออกแต่ละจังหวัดมันเข้มงวดอ่ะ โหลำบาก
พี่จำเป็นต้องใช้คนทั้งหมดเลยเหรอครับที่เข้าไปดูระบบในแต่ละจังหวัด
อ่าไอ้นี่กวนไม่เลิกถ้าแกไม่ให้ใช้คนถ้าแกจะให้ใช้ใครใช้อะไรเข้าไปดูเครื่องเข้าไปดูแลฮะ แกจะบอกนะว่าจะใช้ยิ้มหวานแล้วก็ตาหวานของแกเนี่ยก็ไปดูแล
ไม่ใช่พี่
แล้วจะใช้อะไร
ใช้เทคโนโลยีไงพี่
เทคโนโลยีอะไรของแก
ก็ Smart Connect ยู พี เอส ไงครับพี่
เฮ้ย แต่ ยู พี เอส เนี่ยที่โรงพยาบาลสาขาต่างๆเนี่ยเขาก็ติดตั้งไว้แล้วนะ
อืมแล้ว ยู พี เอส ที่พี่ว่ามีอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย มันมีระบบ Smart Connect ไหมอะ
และ Smart Connect นี่มันคืออะไร
Smart Connect เนี่ยมันก็เป็นระบบมอนิเตอร์ผ่านคลาวด์ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมอนิเตอร์ ยู พี เอส ผ่านเว็บเบราว์เซอร์จากสมาร์ทโฟนจากโน้ตบุ๊ก จาก iPad จากแท็บเล็ตได้หมดเลยครับพี่
นี่แกกำลังจะบอกพี่ว่าเราสามารถมอนิเตอร์จากโทรศัพท์มือถือของเรา โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อระบบ network ของโรงพยาบาลเนี่ยนะเฮ้ยมันจะทำได้จริงเหรอ
อันแน่นอนสิครับ เอางี้ เดี๋ยวผมให้พี่ดูรอแป๊บ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
อ่า มาดูระบบ ยู พี เอส ของผมนะผ่านอันนี้ด้วยกันเลยพี่
อืม
เริ่มจาก Email Alert นะครับ ที่เราจะได้รับจาก ยู พี เอส ที่สำรองไฟในช่วงที่ดับ อย่างเช่นเครื่องนี้ที่ใช้อยู่ ยู พี เอส เครื่องนี้ก็จะเป็น Smart UPS Lithium Ion ขนาด ห้าร้อย วี เอ ครับพี่
อืม
อืมมันก็จะแสดงข้อมูลแบตเตอรี่ปริมาณการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ระยะเวลาสำรองไฟครบหมดเลยพี่
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮง พี่ว่าแกหาข้อมูล ข้อมูลอายุแบตเตอรี่เนี่ยผิดหรือเปล่าวะ
ไม่ผิดครับอันนี้เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนพี่ซึ่งอายุการใช้งานมัน สิบปีครับพี่
เฮ้ยสิบปี
ใช่
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอเฮงแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานยาวๆแบบเนี้ย พี่เนี่ยเจอบ่อยเลยที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งอายุการใช้งานสั้นแล้วก็เสียเร็ว โอ้โหแล้วต้องบอกเลยนะว่าที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยคือเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะเสียเมื่อไหร่ทำให้ทีมไอทีของพี่เนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาบ่อยมากโหวุ่นวาย network ก็ขัดข้องโหลำบาก
ยู พี เอส ตัวนี้นะครับ นอกจากจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วนะพี่ ด้วยระบบ Smart Connect เนี่ยทำให้เราสามารถ ตั้งค่านะฮะ ทำ Remote Test หรือว่าตั้งค่า ทำ Life Cycle Alert ได้
โอ
มัน้จะแจ้งเตือนเลยว่าแบตเตอรี่จะมีอายุใช้งานเหลืออีกเท่าไหร่
เฮ้ย
อืม
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ เนี่ยอย่างผมทุกเช้านะผมก็จะมาดู Event Log ก็จะเปิดหน้าจอดูว่าเฮ้ยคืนที่ผ่านมาเนี่ย ระบบไฟฟ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ แบตเตอรี่ชาร์จเต็มไหม สำรองไฟพอใช้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนหมดเลยเหมือนกับที่เราต้องให้แผนก ไอ ที ของเราเดินไปเช็คทุกเช้าตามปกติอะพี่แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วไงเพราะว่าเราก็มาดูผ่านหน้าจอนี้ พอมาใช้ Smart Connect ปุ๊บเนี่ยทำให้คนของเรามีเวลาว่างไปวางแผนอย่างอื่นมากขึ้นพี่สบาย
โอ้ยอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้านึกภาพตามที่แกเล่านะเราก็ไม่ต้องใช้คนเดินไปดูบ่อยๆแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเลยแจ้งเตือนในสมาร์ทวอชพี่ไง
เฮ้ยมาเลยสมมุติมีอะไรผิดปกติมันจะเด้งขึ้นมาเลยครับ
แกเล่ามาขนาดเนี้ยพี่ชักสนใจจริงๆละแป๊บหนึ่ง อืม แต่ปัญหาของพี่เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าคือพี่ต้องทำระบบ network ซึ่งบางจุดเนี่ยพี่ใช้แค่ตู้ rack ขนาดเล็กเท่านั้นเองและ Smart Connect UPS ที่แกว่าเนี่ย มันมีรุ่นไหนเหมาะบ้างอะ
ตู้ rack ขนาดเล็กที่พี่ว่าเนี่ย ตู้ rack หก ยู แบบที่ร้านผมใช้ไหมครับพี่
เฮ้ย ใช่เลยอะ เฮ้ยแบบเนี้ยขนาดเล็กเพราะว่าบางพื้นที่ของพี่เนี่ยพื้นที่เล็กมากพี่ต้องวางหลายจุดแล้ววางหลาย location ด้วย เฮ้ยเยี่ยมเลยอะ
ก็ไอ ยู พี เอส ในตู้เนี่ยแหละพี่ไอตัวเนี้ยมันจะมีให้เลือกสี่ขนาดครับพี่ อย่างที่ร้านผมใช้นี่คือ ห้าร้อย วี เอ ไล่ระดับขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย วี เอ สี่ขนาดระบบ network ขนาดเล็กอะผมว่า พอสบาย
โอ้โหดูตัวเล็กจริงๆอ่ะนี่ถ้าแกไม่บอกพี่นะว่านี่คือ ยู พี เอส นะพี่มองไม่ออกเลยเนี่ย
อย่างเครื่อง ห้าร้อย วี เอ ที่ผมใช้เนี่ย
อืม
ตัวถังเนี่ยสั้นแค่ ยี่สิบเซนติเมตรเองพี่
อืม
น้ำหนักก็แค่ สี่กิโลเองครับพอมาติดตั้งใน wall mount rack แบบเนี้ย มันก็พี่ดูดิยังเหลือพื้นที่ให้อุปกรณ์อื่นๆอีกเพียบเลยเห็นปะ
เออ เออจริงด้วยว่ะ
อืม แล้วที่สำคัญนะพี่ เครื่องตัวนี้เนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่ห้าปีครับพี่
โอ้โห
ห้าปีเลย เนี่ย เทียบกับรุ่นที่เราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อะยังไงก็คุ้มกว่าพี่
โอ้โหเออจริงด้วยเฮงคุ้มกว่าจริงๆนะเอาแค่ว่าพี่ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องของอายุแบตเตอรี่จะสั้นจะเสียแล้วก็มาคอยตามแก้งานแบบนี้นะทีมงานไอทีของพี่นะงานเบาขึ้นเยอะเลยสมัยก่อนเนี่ยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องตามไปแก้งานตามงานตามปัญหาเสียเวลายิ่งบางพื้นที่เนี่ยรถติดต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงโอ้โหบางทีเนี่ยไปกันทั้งวันข้ามวันข้ามคืนก็มีโอ้โหเสียเวลา
ตั้งแต่ผมเปลี่ยนมาใช้ Smart Connect ยู พี เอส นะพี่ ผมกับทีมงานเนี่ยก็มั่นใจในระบบ ไอ ที ของเรามากขึ้นครับ แล้วก็มีเวลาเหลือในการไปวางแผนการผลิตได้มากขึ้นครับพี่ แล้วถ้าพี่บิ๊กนะต้องการ ยู พี เอส ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ APC เขาก็มี Smart Connect UPS ให้พี่เลือกได้ถึงขนาด สามพัน วี เอ เลยนะครับ อันเนี้ยตอบโจทย์ทั้งหมดของพี่ได้แน่นอน
โอ้โห สุดยอดเฮงน้องรักของพี่ทีนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็หมดกังวลแล้วเพราะว่าคราวนี้ปัญหาก็สามารถป้องกันและแก้ไขได้ทันท่วงทีเฮ้ยพี่หายกังวลเลยอะและแถมนะพี่ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆด้วยเยี่ยมมากขอบใจมากน้องรัก
ยินดีครับพี่บิ๊ก ระบบ ไอ ที ที่ต้องกระจายอยู่หลายจุดเพื่อเชื่อมต่อธุรกิจให้ดำเนินได้ต่อเนื่อง มี Smart Connect UPS ก็เสมือนมีทีม ไอ ที เพิ่มขึ้น มั่นใจตรวจสอบงานได้ทุกที่ ทุกเวลา